ปัญหาของการฟังนะครับของหัวหน้างานหนึ่งก็คือไม่อดทนฟังเราเป็นหัวหน้าบางทีภาระงานมันก็เยอะใช่ป่ะถูกไหมครับบางทีการจะอดฟังลูกน้องเนี่ยมันก็ต้องใช้ความพยายามมากๆนะครับสองคือฟังแบบเหม่อลอยนะครับเราก็ฟังไปด้วยก็เหม่ออยู่นะอันที่สามก็คือฟังแบบรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะพูดจบนะอันนี้จะใช้กับอาจารย์นะโอเคไหม เมื่อไหร่จะพูดจบสักทีใช่ป่ะลูกน้องบางทีบางคนเป็นไงพูดยาวไหม พูดยาวพูดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะถูกป่ะนะครับเหมือนระบายอ่ะถูกป่ะสี่ก็คือครับฟังแล้วพูดแทรกนะครับลูกน้องพูดมาเป็นไงครับยังไม่จบเลยพูดแทรกแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ห้าคือฟังแบบมีคำตอบอยู่ในใจเนาะนะครับฟังไปด้วยแล้วก็มีคำตอบเอ๊ะน่าจะแก้แบบนี้ใช่ป่ะ ฟังไปด้วยทำงานไปด้วยมีไหมครับลูกน้องก็เล่าให้เราฟังไป เราก็เป็นไงนั่งทำงานคีย์คอมพิวเตอร์ไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ฟังแบบแก้ไขปัญหาอย่างเดียวเนาะฟังไปแล้วก็คิดที่จะแก้ไขปัญหาอย่างเดียวเลย
มันยังไม่ถึงเท่าไหร่ แล้วก็
บางครั้งที่น้องต้องการให้เราช่วยแก้ไขปัญหาไหม
เก้าเลย ต่อเลย
อาจจะไม่ต้องการก็ได้ถูกป่ะบางทีเขารู้ว่าต้องแก้ยังไงแต่เขามาเล่าให้เราฟังแค่นั้นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือฟังแบบตื้นเขินเนาะนะครับฟังแบบตื้นเขินก็ฟังไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ